J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเขียวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เป็นการอ่านออกเสียงนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ วิชาภาษาไทยหน้าที่ สี่สิบเก้า มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกการอ่านนะคะ เอ๊ะวันนี้เราจะเรียน สระอะไรกันนะ อ่า วันนี้เราจะมา ฝึกนะคะ อ่านสระแอ มีตัวสะกดนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำสั่งตรงนี้ก่อน เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ วออีวิ วออีวิอ่าเก่งมากค่ะ เด็กๆชี้ตามคุณครูเลยนะคะ ชออาชา วิชา วิชาอ่าเก่งมากค่ะ พออาพา พออาพา สออาสา สออาสา ภาษา ภาษา ทอไอยอไทย ทอไอยอไทย วิชาภาษาไทยอ่า เด็กๆอย่าลืมอ่านตามครูนะคะอ่าดูเด็กๆดูนะคะ หอนออาหนาไม่โทหน้า หอนออาหนาไม่โทหน้า อันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยหน้า หน้าที่เท่าไหร่คะ อันนี้เป็นตัวเลขไทยนะคะ สี่สิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยไปที่หน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ อ่านตามคุณครูนะคะ ฟออึกอฝึก ฟออึกอฝึก ออานออานไม้เอกอาน ออานออานไม้เอกอาน ฝึกอ่าน ฝึกอ่าน เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่าฝึกอ่านนะคะ ก็จะเป็นที่จริงตรงนี้มันจะเป็นสระอะแต่ว่าเด็กๆจะเรียนปหนึ่งนะคะ เป็นสระรูปอันนี้อ่านว่าสระนะคะ จะเป็นสระ อันนี้เด็กๆอ่านตามครูแล้วก็ดูปากคุณครูนะคะ สระ สระอะไรคะเด็กๆ สระแอ อันนี้คือสระแอนะคะ แต่ถ้าเป็น ตัวเดียวนะคะเรียกสระอะไรคะสระเอนะคะแต่สระแอจะมีสองตัวนะคะอ่ะมออีมีตออัวตัว สออะสะกอโอดอกดอีกรอบนะคะมออีมีมออีมีตออัวตัว ตออัวตัวสออะสะ สออะสะกอโอดอกดนะคะ มีตัวสะกด ส่วนประโยคนี้จะอ่านว่าสระแอมีตัวสะกดนะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามา รู้จักการเขียนสระแอที่ถูกต้องก่อนนะคะคุณครูจะสาธิตการเขียนสระแอนะคะเด็กๆเอานิ้วขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เขียนตามคุณครูเขียวนะคะอ่า สระแอจะเขียนแบบนี้นะคะม้วนหัวกลมๆแล้วก็ลากขึ้น ม้วนหัวกลมๆลากขึ้นอ่า สระแอของครูเก่งจังเลยอ่าอีกรอบนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ ม้วนหัวก่อนนะคะ แล้วก็ลากขึ้นตรงๆม้วนหัวแล้วก็ลากขึ้นตรงๆอ่า อันนี้คือสระอะไรนะคะเด็กๆสระแอนะคะอันนี้คือสระแอ สำหรับเด็กๆรู้จักสระแอแล้วนะคะเรามาอ่านคำที่มีตัวสะกดเป็นสระแอกันค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดนะคะแบบฝึกเรียนภาษาไทยนะคะเบื้องต้นเล่มสามนะคะหน้าที่สี่สิบเก้าขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมา อ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะเด็กๆพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมกับครูเขียวเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมอ่านนะไม่อ่านไม่ได้นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่ามาดูนะคะอันนี้คำสั่งออานออานไม้เอกอ่าน อ่ะเด็กๆชี้นะคะออานออานไม้เอกอ่านนะคะอันนี้คำสั่งก็คือหน้านี้ให้อ่านทั้งหมดเลยนะคะก็คือให้อ่านออกเสียงให้ถูกต้องและก็ชัดเจนนะคะอ่ะเด็กๆชี้ตามเลยนะแต่คุณครูไม่ได้ใช้นิ้วนะคะเด็กๆต้องชี้แบบนี้นะคะอย่างนี้อย่างนี้เวลาที่อ่านออกเสียงแต่คุณครูเขียวขอใช้ดินสอชี้นะคะ ขอ แอ นอแขน อีกรอบค่ะขอแอ นอแขนเก่งมากค่ะเด็กๆชี้ไปตรงนี้นะคะบอแอ นอแบน บอแอ นอแบนเก่งมากค่ะแล้วก็เลื่อนมือมาตรงนี้ค่ะดอแอ งอแดงดอแอ งอแดงเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ ตอแอ งอแตง ตอแอ งอแตง เด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะ รอ แอ มอ แรม รอ แอ มอ แรม อันนี้รอเรือจะต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ อ แอ มอ แอม อ แอ มอ แอม ดอ แอ ดอ แดด ดอ แอ ดอ แดด ปอ แอ ดอ แปด ปอ แอ ดอ แปด เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาต่อด้านนี้เลยนะคะ สอ แอ ดอ แซด สอ แอ ดอ แซด อ่ะ เด็กๆต้องทำมือชี้ตามด้วยนะคะ รอ แอ กอ แรก รอ แอ กอ แรก ยอ แอ กอ แยก ยอ แอ กอ แยก เก่งมากๆค่ะ อ แอ บอ แอบ อ แอ บอ แอบ เก่งมากๆค่ะ สอ แอ บอ แซบ สอ แอ บอ แซบ จอ แอ วอ แจว จอ แอ วอ แจว ถอ แอ วอ แถว ถอ แอ วอ แถว มอ แอ วอ แมว มอ แอ วอ แมว ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมอ่านตามที่คุณครูเขียวนะคะ พาฝึกอ่านนะคะ และก็เด็กๆ อย่าลืมชี้ตามด้วยนะคะ จะได้รู้จักนะคะ อ่า พออ่านตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อ ตรงข้างล่างต่อเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆ ชี้ตามเลยค่ะ สออีสี ดอแองอแดง สีแดง สีแดง อ่า เด็กๆ ชี้ตามคุณครูเลยนะคะ มอแองอแมง มออุมอมุม แมงมุม แมงมุม อ่า เด็กๆชี้ต่อเลยค่ะ ลออูกอลูก มอแอวอแมว ลูกแมว ลูกแมว มออีมี จอแอวอแจว มีแจว มีแจว เก่งมากค่ะ เรามาต่อแถวนี้นะคะ เด็กๆชี้ตามเลยนะคะ มอแอวอแมว ดออีดี แมวดี แมวดี บออางอบาง สอแอนอแสน บางแสน บางแสน ดออีนอดิน ดอแอนอแดน ดินแดน ดินแดน ค่ะเด็กๆ อย่าลืมอ่านตามนะคะ สอองอสอง ขอแอนอแขน สองแขน สองแขน เด็กๆของคุณครูเขียว อย่าลืมอ่านตามนะ สอแองอแสง ดอแอดอแดด แสงแดด แสงแดด ลออูกอลูก ฟอแอดอแฝด ลูกแฝด ลูกแฝด สออีสี สอแอดอแสด สีแสด สีแสด รอแอดอแรด ปออาปาไม้เอกป่า แรดป่า แรดป่า สออีบอสิบ ปอแอดอแปด สิบแปด สิบแปด อแอบอแอบ ดออูดู แอบดู แอบดู กอแองอแกง ปออูปู แกงปู แกงปู ถออูถู ขอแอนอแขน ถูแขน ถูแขน ขออุนอขุน ผอแอนอแผน ขุนแผน ขุนแผน อ่า เลื่อนมือมาเลยนะคะเด็กๆ ถอแอ วอแถว รอแอกอแรก แถวแรก แถวแรก อ่า เลื่อนมือมาค่ะ จอแอกอแจก ผออาผาไม่โทผ้า แจกผ้า แจกผ้า อ่ะ เลื่อนมือมาค่ะ หออาหาไม่โทห้า สอแอนอแสน ห้าแสน ห้าแสน อ่า เด็กๆของคุณครูนะคะ อ่านเก่งทุกคนเลยนะ และก็ใครไม่อ่านตามไม่ได้นะคะ ต้องอ่านตามที่คุณครูนะคะ ชี้ อ่ะ เรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เรายังอยู่ที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆมาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ
จันทสิร
จะได้
ี
ฝึกอ่านนะคะและก็
หล่อรวมประสานสัมพันธไมตร
อ่านได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ
ี
วันนี้
เชิดชูชาติธำรงเทิดทูนองค์ราชันยังหยัด
เราจะมา อ่านนะคะ สระแอ มีตัวสะกดนะคะ
ยึดหลักศาสนา
คุณครูนะคะ ให้เด็กๆนะคะ
ภูมิใจ
มาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ณที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามลำคำไทย
แต่คุณครูเขียวขอใช้ดินสอชี้นะคะ ขอ แอ นอ แขน อีกรอบค่ะ ขอ แอ นอ แขน เก่งมากค่ะ เด็กๆ ชี้ไปตรงนี้นะคะ บอ แอ นอ แบน บอ แอ นอ แบน เก่งมากค่ะ แล้วก็เลื่อนมือมาตรงนี้ค่ะ ดอ แอ งอ แดง ดอ แอ งอ แดง เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ตอ แอ งอ แตง ตอ แอ งอ แตง เด็กๆ เก่งทุกคนเลยนะคะ รอ แอ มอ แรม รอ แอ มอ แรม อันนี้รอเรือจะต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ อ แอ มอ แอม อ แอ มอ แอม ดอ แอ ดอ แดด ดอ แอ ดอ แดด ปอ แอ ดอ แปด ปอ แอ ดอ แปด เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาต่อด้านนี้เลยนะคะ สอ แอ ดอ แซด สอ แอ ดอ แซด อ่ะ เด็กๆต้องทำมือชี้ตามด้วยนะคะ รอ แอ กอ แรก รอ แอ กอ แรก ยอ แอ กอ แยก ยอ แอ กอ แยก เก่งมากๆค่ะ อ แอ บอ แอบ อ แอ บอ แอบ เก่งมากๆค่ะ สอ แอ บอ แซบ สอ แอ บอ แซบ จอ แอ วอ แจว จอ แอ วอ แจว ถอ แอ วอ แถว ถอ แอ วอ แถว มอ แอ วอ แมว มอ แอ วอ แมว ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมอ่านตามที่คุณครูเขียวนะคะ พาฝึกอ่านนะคะ และก็เด็กๆ อย่าลืมชี้ตามด้วยนะคะ จะได้รู้จักนะคะอ่าพออ่านตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อ ตรงข้างล่างต่อเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ ชี้ตามเลยค่ะสออีสี ดอแองอแดง สีแดง สีแดง อ่าเด็กๆ ชี้ตามคุณครูเลยนะคะ มอแองอแมง มออุมอมุม แมงมุม แมงมุม อ่าเด็กๆชี้ต่อเลยค่ะ ลออูกอลูก มอแอวอแมว ลูกแมว ลูกแมว มออีมี จอแอวอแจว มีแจว มีแจว เก่งมากค่ะ เรามาต่อแถวนี้นะคะ เด็กๆชี้ตามเลยนะคะ มอแอวอแมว ดออีดี แมวดี แมวดี บออางอบาง สอแอนอแสน บางแสน บางแสน ดออินอดิน ดอแอนอแดน ดินแดน ดินแดน ค่ะเด็กๆ อย่าลืมอ่านตามนะคะ สอองอสอง ขอแอนอแขน สองแขน สองแขน เด็กๆของคุณครูเขียว อย่าลืมอ่านตามนะ สอแองอแสง ดอแอดอแดด แสงแดด แสงแดด ลออูกอลูก ฟอแอดอแฝด ลูกแฝด ลูกแฝด สออีสี สอแอดอแสด สีแสด สีแสด รอแอดอแรด ปออาปาไม้เอกป่า แรดป่า แรดป่า สออิบอสิบ ปอแอดอแปดสิบแปดสิบแปด อแอบอแอบดออูดู แอบดูแอบดู กอแองอแกง ปออูปูแกงปูแกงปู ถออูถู ขอแอนอแขน ถูแขนถูแขน ขออุนอขุนผอแอนอแผนขุนแผนขุนแผน อ่าเลื่อนมือมาเลยนะคะเด็กๆถอแอ วอแถวรอแอกอแรกแถวแรกแถวแรกอ่าเลื่อนมือมาค่ะจอแอกอแจกผออาผาไม่โทผ้า แจกผ้าแจกผ้า อ่ะเลื่อนมือมาค่ะหออาหาไม่โทห้า สอแอนอแสนห้าแสนห้าแสน
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้เราเรียน วิชาภาษาไทยนะคะ การฝึกอ่านนะคะสระแอที่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ และก็ฝากเด็กๆของคุณครูเขียวนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ขยันล้างมือบ่อยๆนะคะ ก่อนออกนอกบ้านก็อย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆของคุณครูเขียวที่น่ารักทุกคน บ๊ายบาย